วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ครับ เรามาดูในภาพ Time Frame Day ก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ได้เป็นขาขึ้นอย่างสมบูรณ์นะครับ ก็คือมีการทำ Break All Time High เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับราคาทองคำในวันนี้ เพราะฉะนั้นเป้าหมายถัดไปของเขานะครับ เราอาจจะต้องใช้ตัวเลขของ Fibonacci นะครับ เพื่อมาดูนะว่าเป้าหมายถัดไปของเขาเป็นตรงไหนนะฮะ วิธีที่ง่ายที่สุดเนาะที่เราจะดูเป้าหมายถัดไปของเขานะครับ เราน่าจะต้องใช้ตัวของ Fibonacci นะครับ retracement เนาะหรือตัวปรับฐานนะครับ จับ swing high นะครับ to swing low นะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะดู target นะครับที่ราคาจะไปต่อได้นะครับ โดยจุดแรกนะครับ ตอนนี้เขาผ่าน 100% ไปแล้วนะ คือ all time high เดิมนะครับ จุดถัดไปนะครับคือ 127.2% นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2,475 นะครับ จนถึง 2,492 นะครับ ที่ 138% ถ้าราคาขึ้นมาโซนนี้นะครับ และย่อนะครับ เรามองว่าเป็น false break นะครับ ก็คือ ขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นแบบสมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าเขาขึ้นสมบูรณ์จริงเนี่ย จะมาอยู่ที่ 161.8% นะครับ ที่เป็น golden ratio ครับ อันนี้ก็คือมุมมองในขาขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราใช้เส้นแนวนอนนะครับ ตีเพื่อกำกับไว้ก่อน ว่าราคาไหนบ้างนะครับที่มีนัยสำคัญนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราได้เป้าขึ้นแล้ว ว่ามีราคาประมาณนี้กับประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือเราใช้ตัวของ retracement เนาะปรับฐานนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ extension เนี่ย หาเวฟ3นะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นเวฟ3เนาะก็คือการขึ้นแบบ ภาพใหญ่เนาะภาพใหญ่เป็นเวฟ3นะครับ เราก็จับ low นะเป็น0ขึ้น1นะครับ ย่อลง2นะครับ แบบนี้ เรามาดูซิว่าคลัสเตอร์ของราคาเนี่ยมันตรงกันไหมนะครับ ก็จะตรงกันแถวบริเวณสัก 2,500 นะครับผม ราคานะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง 2,500 ได้ที่ 161.8% นะครับ ถ้าเราใช้ตัวของ extension ตะไว้นะครับ ก็คือช่วง 2475 นะจนถึง 2,500 นะครับ ก็คือเป็นราคาที่มีโอกาสจะขึ้นไปได้นะครับ จากการที่เราใช้ Fibonacci วัดในรอบนี้ครับ โอเค อันนี้เราพูดถึงแนวต้านแล้วนะ เรามาดูแนวรับดีกว่าว่าตรงไหนพอจะเป็นแนวรับให้เรา เกาะรถขบวนนี้ไปได้บ้างนะฮะ ขอใช้เป็น time frame 1 ชั่วโมงแล้วกันนะ1 ชั่วโมงนะครับ เรามาหาแนวรับกันดีกว่าว่ารับตรงไหนพอจะให้เราขึ้นรถขบวนนี้ไปได้บ้างนะครับ แนวรับแรกของเรานะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก ช่วงนี้นะ ใช้เดี๋ยวผมตีเป็นกล่องให้แล้วกันนะ นั่นก็คือช่วงประมาณนี้ครับ มันก็คือช่วง 2406 นะ จนถึง 2414 นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นแนวรับแรกนะครับ ก็คือถ้าราคาย่อมาบริเวณนี้นะ เราอาจจะพิจารณา buy เพื่อ follow trend ได้นะครับ แต่ถ้าหลุดตรงนี้ไปนะครับ อีกโซนหนึ่ง ที่น่าสนใจน่าจะย่อลงมาแถวบริเวณนี้ครับ 2395 นะ 2395 ตรงนี้อาจจะพิจารณา buy ได้ครับ ผมขอใช้เป็นเส้นเลแนวนอนนะ จริงๆมันก็คือตัวของแนวต้านเดิมนั่นแหละ เปลี่ยนจากต้านเป็นรับนะครับ เนี่ยเห็นไหม 2412 2414 นะครับ คิดว่าราคานะครับมีโอกาสที่จะ ย่อลงมาได้นะ แบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็เด้งแบบนี้ครับ แบบนี้เลย แล้วก็เหลืออีกโซนหนึ่งฮะ ก็คือโซนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ โอเค อันนี้คือแนวรับนะครับ ส่วน แนวต้านเมื่อกี้เราให้ไปแล้วนะ 2475 นะครับ นี่ ราคาขึ้นโซนนี้นะครับ อาจจะพิจารณาที่จะ sell นะครับ อาจจะพิจารณาที่จะ sell ได้นะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึง ชึบ ชึบ มาแบบนี้ แบบนี้ เดี๋ยวติดป้ายราคาให้ด้วยนะ ทุกคนจะได้ไปนี่ได้ ชับ ชับ นี่ โอเค วันนี้ผมมาวิเคราะห์ใน iPad แทนนะ พอดีผมมาต่างจังหวัดนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีข้อสงสัยหรืออยากพูดคุยกับพวกเรา Duotrader นะครับ ก็สามารถ แอด Line Official มาได้เลย @duotrader หรือจะคลิกลิงก์ใต้ description นี้ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ